ทุกคนเคยสงสัยเหมือนกันไหมคะ ว่าหลังจากที่เราตื่นนอนมาแล้วเนี่ยแล้วเราอาบน้ำแปรงฟันเสร็จแล้วเนี่ยใช้ชีวิตกี่ชั่วโมงหลังจากที่เราแปรงฟันแล้วปากจึงเริ่มกลับมาเหม็นเฮ้ยใครมีกลิ่นปากต้องดู เชื่อว่าหลายๆคนนะคะต้องสงสัยเหมือนกับเอแคลร์แน่เลยว่าในรอบวันเนี่ยกี่ชั่วโมงหลังจากที่เราแปรงฟันเนี่ยปากถึงเริ่มเหม็นค่ะทุกคนวันนี้นะคะเดี๋ยวแคลร์จะมาทดลองนะคะใช้ชีวิตหนึ่งวันดูว่าหลังจากที่เอแคลร์แปรงฟันไปเนี่ยกี่ชั่วโมงปากของเอแคลร์ถึงจะเริ่มมีกลิ่นนะคะทุกคนขาแต่ต้องบอกก่อนนะคะว่าเอแคลร์เนี่ยปกติแล้วเป็นคนที่สุขภาพฟันปากเนี่ยถือว่าโอเคนะคะเพราะว่าไม่มีในส่วนของอาการฟันผุหรือว่าโรคต่างๆในช่องปากนะคะคืออันนี้เป็นฟันจริงนะคะที่หลังจากการจัดฟันเสร็จนะคะทุกคนค่ะนี่ฟันและปากประมาณนี้นะคะวันนี้เนี่ยเอแคลร์จะมาลองใช้นะคะเป็นยาสีฟันที่โอ้โหโคตรพ่อโคตรแม่กระแสดีที่สุดในตอนนี้เลยก็ว่าได้ขออนุญาตใช้คำนี้เลยค่ะเพราะว่าเขาโด่งดังมากๆทุกคนนั่นก็คือยาสีฟันแบรนด์อีฟค่ะทุกคนขานี่หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะคุณหน้ากันหรือยังเป็นยาสีฟันที่ช่วยลดกลิ่นปากที่มีส่วนผสมจาก
น้ำมันเมล็ดกัญชง
ที่โด่งดังที่สุดในตอนนี้ค่ะเขาบอกนะคะว่าให้ใช้แค่แบบน้อยมากนะคะเดี๋ยวแค่ลองใช้น้อยๆนะคะตามรีวิวนะคะทุกคนเขาบอกให้ใช้นี่แค่ประมาณเม็ดข้าวโพดนะคะประมาณนี้นะคะทุกคนใช้น้อยมากเลยค่ะทุกคนมาเดี๋ยวเราเริ่มแปรงฟันกันเลย หอมมาก สิ่งหนึ่งที่ใครยังแก้ไม่ได้คือว่าการแปรงฟันแรงเพราะว่าใครๆเป็นคนแปรงฟันแรงมากเป็นนิสัยส่วนตัวที่แก้ไม่ได้เลยหอมมากเอาจริงว่าไม่เคยเจอยาสีฟันที่กลิ่นหอมขนาดนี้แค่แปรงก็รู้สึกสดชื่นมาก เย็นมากลมหายใจสดชื่นขึ้นมากๆทุกคน กลิ่นปากหอมมากค่ะไปลองใช้ชีวิตกันนะคะว่าหลังแปรงฟันไปเนี่ยกี่ชั่วโมงปากถึงเริ่มเหม็น อาบน้ำเสร็จแล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวกำลังจะแต่งตัวนะคะซึ่งวันนี้เป็นวันชิลๆแผนของเราจริงๆไม่ได้ไปไหนเลยก็คือไปแพแวดไปเดินดูงานแฟร์ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยแล้ววันนี้นะคะเราก็อยู่กับพี่พัมกินนะคะ
สวัสดีค่ะ
ปังมากหลายคนแบบว่าชอบให้ใครอยู่กับพี่พัมกินช่างผมในตำนาน
สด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 อุ้ย
อะไรอะ
หอมอะไรอ่ะ
แม้วันนี้เราจะเป็น feel แบบว่าทำผมตรงไดดิ่งธรรมดานะคะไปเดินงานแฟร์กันว่าไม่ได้อยากให้แบบเออกระเริกมากนี่ว่ารู้สึกว่าเป็นผมตรงดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าแกน่าจะทำได้ดีอะไร <laughs> เป็นอะไรเนี่ย
หอมสดชื่น
อะไรหอม
ปากแกหอมมากเลยแก
จริงปะเนี่ย
จริงหอม
เสร็จแล้วค่ะทุกคนวันสบายๆนะคะชิวๆเดี๋ยวไปหาเดินงานแฟร์แป๊บๆนิดๆหน่อยกุ๊กๆเท่านั้นแหละทุกคนค่ะข้อสังเกตตอนนี้เลยป่ะพอไอ้แคลร์อายุมากขึ้นอ่ะคือเหมือนผู้หญิงอ่ะแกว่าป่ะ
เออแกเหมือนผู้หญิงรู้แต่แกหอม
แกทำดีๆมันคงเป็นเวรกรรมอ่ะฉันเป็นเกย์นะเว้ยแต่ทำไมแบบฉันไม่มีเค้าโครงตรงไหนที่มันดูเป็นเกย์เลยคือเหมือนผู้หญิงมากๆเลยอ่ะเฮ้ย
จริงแก
เป็นเวรกรรมอ่ะฝากกระจายข่าวด้วยนะคะเป็นเวรกรรมของเอแคลร์ค่ะ
มั่นอะไรกินปากเอาอะไรมามั่นเนี่ย
อะไร
มั่นมากแล้วแบบ
ไม่ได้มันมากแกเคยสังเกตไหมตอนเด็กๆเวลาสมมติว่าเราไปเข้าแถวเคารพธงชาติตอนเช้าอ่ะเพื่อนบางคนมันก็ปากเหม็นตั้งแต่แปดโมงเลยอ่ะ เช่น
ปากเหม็นมากอยากเอายางรัดปากตัวเอง
ไม่หลงเหลือไว้ให้ใครได้กินเนาะ
อืมเหม็นมากปากเหม็นมากทำไงเนี่ย
เดี๋ยวผมกูเหม็นไปด้วยทุเรศ
โอ๊ย
ก็สงสัยกันว่าหลังจากอาบน้ำแปรงฟันกี่ชั่วโมงมันถึงปากจะเริ่มเหม็นนะคะวันนี้ก็เลยมา challenge ไงแล้วเมื่อเช้าว่าฉันใช้ยาสีฟันที่กำลังดังมากในตอนนี้แกไม่รู้จักของอีฟเห็นไหม
เอาเคยเห็นนะ
ฉันใช้อันนี้แหละของอีฟซึ่งตัวนี้นะคะเขามีข้อเด่นคือเขาบอกว่าเป็นยาสีฟันที่มีส่วนผสมจาก
น้ำมันเมล็ดกัญชง
เข้าใจยัง
ไป
นี่เออมันมีใบกัญชงมาด้วยแบบนี้นะคะทุกคนแล้วนอกจากมีส่วนผสมของจากเมล็ดกัญชงแล้วเนี่ยตัวนี้จะมีส่วนช่วยในเรื่องของการลดกลิ่นปากคนที่มีปัญหาปากเหม็นปากเหม็นเหมือนขี้ตื่นมาก็ปากเหม็นเลยและที่สำคัญนะคะตัวนี้จะช่วยในการลดน้ำลายในช่องปากพอน้ำลายในช่องปากมันน้อยลงเนี่ยก็จะมีการอับของกลิ่นปากที่มันน้อยลงไงแบคทีเรียมันก็จะน้อยลงไปด้วยแน่นอนล่ะช่วยดับกลิ่นปากทำให้ปากของเราไม่มีกลิ่นที่มันเหม็นสมมติว่าแกใช้ก่อนนอนใช่ไหมตื่นเช้ามาเนี่ยคุณผู้ชมขายาสีฟันของอีฟเนี่ยก็ทำให้เราแบบว่าตื่นมาปากก็ไม่เหม็นน้ำลายไม่บูดแล้วก็ช่วยในการลดการอักเสบของแผลในปากนะคะร้อนนงร้อนในบางทีเนี่ยหลังจากอาการที่เราเป็นร้อนในก็จะมีกลิ่นปากใช่ไหมตัวนี้ก็จะช่วยด้วยนะคะคือเรียกได้ว่าช่วยในเรื่องของช่องปากเราได้เป็นอย่างดีมากๆอันนี้คือคำเคลมของเขานะคะอย่างเมื่อเช้าที่แคลร์ใช้ไปเนี่ยคือรู้สึกได้เลยว่าลมหายใจสดชื่นถ้าใครที่ไม่เคยเข้าใจว่าลมหายใจสดชื่นน่ะมันคืออะไรก็ไปลองดูได้เลยนะเวลาเราเอาลิ้นไปสัมผัสเงี้ยเราจะรู้เลยว่าฟันเรามันสะอาดเกลี้ยงไม่มีคราบพลักต่างๆที่ติดอยู่ตรงฟันนะคะแล้วก็ลมหายใจได้สดชื่นมากๆหลังจากที่แคลร์แปรงฟันเมื่อสักครู่นี้นะคะคือแบบมันรู้สึกได้จริงๆว่ากลิ่นปากเราแบบหอมมากๆนะคะรวมถึงตอนนี้เองเนี่ยรู้สึกว่าน้ำลายในปากมันน้อยลงจริงๆเดี๋ยวฉันอยากให้แกดมกลิ่นมากแกจะไม่เคยได้กลิ่นยาสีฟันที่มันมีกลิ่นแบบนี้
เดี๋ยวไปเล่นเล่นได้ปะ จริงเหรอ
เขาใช้น้อยด้วยนะเขาให้ใช้เพียงแค่หนึ่งเม็ดข้าวโพดอะไรอย่างนี้เองใช้น้อยมากแค่นี้เลยอ่ะลองดมกลิ่น มันจะต่างจากทั่วไปใช่
อุ้ย อันนี้จริง
ที่เขาดังมาได้คิดว่าเขาอวยกันแต่มีโอกาสได้ดมจริงๆอ่ะคือกลิ่นมันต่างจากทั่วไปจริงๆอ่ะเราจะไม่เคยได้กลิ่นแบบนี้มาก่อนแล้วทำเวลาใช้แล้วปากมันจะหอมมากๆก็
เออ หอมมาก
ไม่แปลงว่า
หอมอ่ะเอาแล้วขโมยแล้ว
อีบ้า ของจริงเขาให้ใช้แค่นิดเดียวจริงๆทุกคนหลอดนึงอ่ะคาดได้เลยว่านานมากกว่าจะหมดทุกคนเอาล่ะพูดมานานแล้วแต่วันนี้ไปทดสอบกันค่ะว่ากี่ชั่วโมงปากไอแคร์ถึงจะเริ่มเหม็นเป็นไงบ้างแม่
รู้สึกว่าปากหอมสดชื่นแล้วก็โอเคอ่ะ
กลิ่นมันไม่เหมือนที่อื่นจริงๆนะว่าไหม
ใช่ไม่เหมือนแล้วชอบมาก
ห้องน้ำกูหอมมาก
หอมไปหมดเลยตอนเนี้ย
จริงมันหอมจริงแม่
หอมมาก แล้วมันไม่แสบปากมันหอมมันมันเนี่ยลมหายใจตั้งแต่คอตั้งแต่จมูกอะไรเงี้ยอย่างงี้ทำเงี้ย
เออ
มันหอมไปหมดเลยอ่ะ
มันมันจวนขึ้นตีขึ้นจมูกแม้กลิ่นอะ
ใช่มันเหมือนช่วยไปแบบชะล้างต่างๆอย่างเงี้ยถ้าเราไปอยู่กับคนที่เราไม่มั่นใจนะเราไปอยู่ใกล้ๆเขาเราสามารถแบบพูดคุยได้เลย
เออ อืม เออ
พูดคุยได้อย่างเต็มที่มั่นใจสดใสเพราะเราใช้ Eve สุดๆโฆษณาปะเนี่ย
ไม่ ทดลองเฉยๆ
โอ้ไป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 ปิดปิดล็อกล็อก
มาเสร็จแล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวเราออกไปข้างนอกกันค่ะตอนนี้เป็นเวลาประมาณสิบเอ็ดโมงนะคะคือแบบเช้ามากวันนี้ทำอะไรเสร็จเช้ามากอุ้ยแดดร้อนมาก แดดสิบเอ็ดโมงเป็นแดดที่ร้อนนะ
โอ้ร้อนมาก
ร้อนตัวเหนียว ป่ะแม่รถมาละ
แต่วันนี้แต่เป็นราชนิกูลอ่ะ
ทำไมเอ่ย
รถสวยมาก
อ่ะไปไป
ไปไปไป
ขึ้นรถไป
ฟังมาก
คนอ้วนต้องนั่งรถอย่างนี้แหละเนี่ยหนึ่งจะกว้างนี่
ใช่โอ้ยทำไมเขามีนี่ด้วยนะ
กว้างขวางนี่
นี่อุ้ย
ใช่เขามีแอร์มีเออรถอย่างเงี้ย แกเจตอันนี้เป็นแบบเครื่องดนตรีนะแม่เนี่ยเครื่องอ่านแผ่นทรงแผ่นเสียงเห็นไหม ก็มีที่นี่
แผ่นเสียงนี่เขาก็ใช้กันมาแบบ ต่อเนื่อง
ยาวนานใน
อันนี้เหมือนตอบโจทย์นะเก้าอี้ก็เออ
เออตอบโจทย์สิ ในฝันมาก ขึ้นบ้านใหม่ซื้อให้ได้นะคะเพื่อนๆใครที่แบบว่า จะมาขึ้นบ้านใหม่ดิฉันฉันอยากได้มาก คือเป็นเครื่องเป็นเป็นเครื่องครัวที่แบบสีสวยแล้วก็น่ารักอ่ะ งานต่อไปมาซ้อมเต้นค่ะทุกคน ตอนนี้ชีของเรากำลังจะมี เอ็ม วี เพลงใหม่นะคะเราติดตามกันด้วยนะคะตอนนี้ก็คือซ้อมเต้นกันอยู่ ผ่านมาหกชั่วโมงแล้วนะคะทุกคนตอนนี้ก็คือซ้อมเต้นเสร็จแล้วแล้วก็หิวมากๆก็เลยจะมากิน
หมูเกาหลีแบบสับให้มันท้าทายไปเลยว่า
ที่สุด ให้มันจบ
มันจะสดชื่นอีกตอนตอนนี้ก็ยังสดชื่นอยู่นะ
แล้วนะคะอ้าวทำไมสภาพคือเหมือนพร้อมตุยอะ
เหมือนความสุขมันล้นออกหูจนนอนตะแคงไม่ได้เลยอะแม่ เออกระเทียมทำฉ่ำเลยอะยังไงอะ
กินข้าวเสร็จแล้วนะคะมื้อนี้
อร่อยมากค่ะ อุ้ย ปากยังหอมอยู่เลยอะ
เล่นมาก
หมดวันแล้วขอบคุณเอเคมากที่พามาทำกิจกรรมสนุกสนุก
ได้วันนี้ต้องแยกกันแล้วขอบคุณนะคะ
บ๊ายบาย ปากที่หอมมากเลยเหรอ
ยาย ถึงบ้านแล้วค่ะทุกคนตอนนี้นะคะก็เป็นเวลาประมาณสี่ทุ่มสี่สิบเก้าแล้วค่ะทุกคนก็คือเพิ่งถึงบ้านนะคะวันนี้ก็คือใช้ชีวิตทั้งวันเลยกับการไปเลือกซื้อเฟอร์นิเจอร์ในช่วงเช้านะคะแล้วก็ไปซ้อมเต้นอีกนะคะแล้วก็ไปตะลุยกินต่างๆนะคะอันนี้คือแบบชีวิตแต่ละวันคือก็ค่อนข้างจะวุ่นวายกับเรื่องของการทำกิจกรรมแล้วก็การกินเป็นหลักนะคะทุกคน <laughs> ก็จะอยู่ประมาณนี้ทุกวันนะคะเอาล่ะแต่จะบอกว่าวันนี้คือทานมาหลายอย่างมากทั้งทานของหนักของเบาของหวานต่างๆที่แบบไม่ได้ถ่ายอีกเยอะแยะมากมายนะคะแต่ว่าสิ่งที่จะมาเมากันในคลิปนี้คือผ่านมาหนึ่งวันปากเอแคร์ยังไม่เหม็นเลยคำว่าไม่เหม็นนะที่นี้เนี่ยไม่ใช่แบบโอ้โหเมื่อกี้เห็นพี่กินกระเทียมกินปิ้งย่างพี่จะไม่เหม็นกินกระเทียมหรอพูดเกินคืออาหารที่เพิ่งเราทานไปเนี่ยเวลาเราทานข้าวเสร็จกลั้วปากบ้วนน้ำต่างๆเนี่ยมันยังมีกลิ่นเหล่านั้นหลงเหลืออยู่จริงแต่หมายถึงว่าไอ้กลิ่นที่มันไม่พึงประสงค์ที่มันเป็นกลิ่นปากกลิ่นลมหายใจที่มันเหม็นเนี่ยมันไม่เกิดขึ้นในระหว่างวันเลยนั่นหมายความว่าผลิตภัณฑ์ยาสีฟันของแบรนด์ EVE'S นะคะตัวนี้นะคะทุกคนหวังผลได้แน่นอนสำหรับใครที่มีปัญหากลิ่นปากเหม็นนะคะก็ลองไปใช้ดูนะทุกคนค่ะเวลาหลังแปรงไปแล้วเนี่ยจะรู้สึกว่าสดชื่นมากๆมันจะเป็นกลิ่นยาสีฟันที่มันแตกต่างจากยาสีฟันที่คุณเคยใช้แน่นอนเพราะมันสดชื่นแบบอธิบายไม่ได้จริงๆและที่สำคัญมันมีส่วนช่วยในการลดน้ำลายลดการสะสมของแบคทีเรียต่างๆที่ทำให้เกิดกลิ่นนะคะบางคนที่มีอาการอักเสบปากเป็นแผลอยู่ด้านในเช่นแผลร้อนในหรือว่าเหงือกอักเสบต่างๆเนี่ยอาการเหล่านี้ก็จะสามารถทุเลาลงได้นะคะเพราะว่าเขามีส่วนผสมจากน้ำมันเมล็ดกัญชงนะคะซึ่งเพิ่งเคยได้ยินเหมือนกันนะคะทุกคนค่ะแล้วทราบมาว่าอันนี้เป็นเจ้าแรกด้วยที่เป็นแบรนด์ EVES นะคะที่เขาทำนะคะใครที่สนใจนะคะก็ลองไปสั่งซื้อกันได้นะคะที่เพจของเขาได้เลยนะคะ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช อีฟส์ กรุ๊ป ที เอช ออฟฟิเชียล นั่นเองค่ะหรือถ้าบางคนแบบว่าโหตัวนี้มันกระแสดังมากๆเลยอยากจะมีโอกาสได้ขายเหมือนกับเขาบ้างก็ลองไปสมัครตัวแทนได้เลยนะคะทุกคนแต่บอกเลยนะซื้อมาใช้เหอะมันดีจริงว่ะดีจริงแบบไม่รู้จะอวยยังไงเลยว่ามันดีมากๆอ่ะคือลมหายใจมันหอมสดชื่นจริงๆคลิปนี้นะคะไอ้แค่ขอลาไปก่อนนะคะทุกคนค่ะหวังว่าทุกคนคงมีความสุขกับการดู vlog นี้นะคะแล้วก็ครั้งหน้าเนี่ยจะไป vlog ที่ไหนต่อนะคะก็คอมเมนต์มาบอกได้นะว่าอยากให้ไปที่ไหนทำอะไรบ้างตอนนี้โควิดมันซาแล้วนะเนาะก็มีกิจกรรมให้ทำบ้างไหมลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะวันนี้ลาไปแล้วนะทุกคนเหนื่อยมากขออนุญาตไปอาบน้ำแปรงฟันด้วยผลิตภัณฑ์จาก EVES นะคะแล้วก็นอนนะคะทุกคนฝันดีค่ะ นี่ อินเสิร์ตฟัน งัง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  ฮ่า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 ให้กินเลย